ไขความลับทวารวดี เมืองที่เชื่อมพุทธศาสนา อินเดีย และโลกตะวันออก บนผืนแผ่นดินภาคกลางของประเทศไทย ตั้งแต่นครปฐม ลพบุรี สุพรรณบุรี ไปจนถึงชัยภูมิ มีร่องรอยอิฐเก่าซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน มีซากเจดีย์ทรงโอคว่ำปรากฏอยู่กลางทุ่งนา และมีเหรียญโลหะเก่าที่จารึกคำว่า ศรีทวารวดี สวรปุญญะ หลักฐานทั้งหมดนี้ชี้ไปยังอารยธรรมที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองที่สุดในดินแดนสยาม แต่อาณาจักรที่ชื่อทวารวดี กลับหายไปจากประวัติศาสตร์ ไม่ปรากฏในพงศาวดารไทย ไม่ปรากฏในบันทึกจีนอย่างชัดเจน จนบางคนถึงกับตั้งข้อสงสัยว่า ทวารวดีอาจไม่เคยมีอยู่จริง บทที่ 1 การตื่นจากเงามืดของประวัติศาสตร์ ชื่อของทวารวดีถูกพูดถึงครั้งแรกโดยนักวิชาการตะวันตกในราวศตวรรษที่ 19 เมื่อพวกเขาได้พบเหรียญเงินขนาดเล็กหลายชิ้นในบริเวณนครปฐม บนเหรียญเหล่านั้นมีอักษรสันสกฤตว่า ศรีทวารวดี สวรปุญญะ แปลว่า บุญกุศลของพระศรีทวารวดี คำถามคือ ทวารวดีคือใครหรือที่ไหน นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสชื่อ จอร์จเซเดส หรือจอร์จโคเดส คือผู้ที่นำชื่อทวารวดีกลับมาอยู่ในวงการประวัติศาสตร์สยาม เขาตั้งข้อสันนิษฐานว่า ทวารวดีคืออาณาจักรโบราณในลุ่มเจ้าพระยา ซึ่งรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 หรือราว 1,500 ปีก่อน ก่อนการเกิดของสุโขทัยเกือบพันปี แต่สิ่งที่ทำให้ทวารวดีน่าพิศวงที่สุดคือ มันไม่เคยถูกพูดถึงในเอกสารร่วมสมัยใดๆ ไม่ปรากฏในพงศาวดารไทย ไม่อยู่ในบันทึกจีนอย่างชัดเจน จนบางคนถึงกับตั้งข้อสงสัยว่า ทวารวดีอาจไม่เคยมีอยู่จริง บทที่ 2 เมืองแรกแห่งพุทธศาสนาในแผ่นดินสยาม นักโบราณคดีเริ่มต้นการค้นหาคำตอบจากนครปฐม เมืองซึ่งถูกเรียกในจารึกสมัยรัตนโกสินทร์ว่า เมืองแรกในสยามประเทศ กลางเมืองนครปฐมคือ พระปฐมเจดีย์ เจดีย์ทรงระฆังสูงใหญ่ที่เรารู้จักในปัจจุบัน สร้างครอบซากเจดีย์ทรงโอคว่ำที่มีอายุเก่าแก่กว่าพันปี และจากการขุดค้นโดยกรมศิลปากร พบชั้นดินใต้ฐานเจดีย์มีเครื่องปั้นดินเผา เหรียญตรา และพระพุทธรูปสมัยทวารวดีอยู่มากมาย เจดีย์ทรงโอคว่ำลักษณะเฉพาะของทวารวดี เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการรับอิทธิพลศิลปะจากอมราวดีในอินเดียใต้ พระพุทธรูปสมัยนี้มีพระพักตร์อ่อนโยน พระเกศาเป็นปมใหญ่ คล้ายศิลปะอินเดียยุคคุปตะ นี่คือหลักฐานชัดเจนว่า พุทธศาสนาได้เดินทางเข้าสู่แผ่นดินสยามแล้วตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 ถึง 7 บทที่ 3 ศิลปะที่เดินทางมากับธรรม ในยุคที่ยังไม่มีพรมแดนและหนังสือเดินทาง สิ่งที่เดินทางได้ไกลที่สุด คือความเชื่อ ศิลปะทวารวดี เป็นหนึ่งในศิลปะที่แสดงให้เห็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม เจดีย์ทรงโอคว่ำและธรรมจักรหิน ที่พบทั่วนครปฐม สุพรรณบุรี และชัยนาท ต่างมีรูปแบบใกล้เคียงกับของอินเดียใต้ นักโบราณคดีเชื่อว่า พระธรรมจักรและสัญลักษณ์สัตมหาสถาน ถูกใช้แทนพระพุทธรูปในยุคแรก เพราะยังคงยึดตามแนวทางของพุทธศิลปะแบบโบราณ ต่อมาเมื่อศิลปะอินเดียยุคคุปตะแพร่เข้ามา ชาวทวารวดีจึงเริ่มสร้างพระพุทธรูปขึ้นแทนสัญลักษณ์ นอกจากนี้ยังพบเครื่องประดับสำริด ลูกบัตรแก้ว และเหรียญตราที่มีอักษรบาลีสันสกฤต แสดงถึงการติดต่อค้าขายกับอินเดียและศรีลังกา บทที่ 4 ทวารวดีในเครือข่ายโลกโบราณ แม้ทวารวดีจะอยู่ในดินแดนที่เรารู้จักกันว่าเป็นใจกลางประเทศไทย แต่มันกลับไม่ใช่อาณาจักรที่ปิดกั้นตัวเอง หากแต่เป็นศูนย์กลางเครือข่ายการค้าและศาสนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลักฐานทางโบราณคดีพบเหรียญตราทวารวดี ในลพบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรี
ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าสำคัญที่เชื่อมออกสู่อ่าวไทย และจากที่นั่น เรือสินค้าของทวารวดี อาจแล่นไปถึงศรีวิชัย มะละกา และอินเดีย จารึกของจีนในสมัยราชวงศ์ถังยังกล่าวถึงดินแดนแห่งหนึ่ง ชื่อโตโลโปติ ซึ่งนักประวัติศาสตร์เชื่อว่า หมายถึงทวารวดี เอกสารจีนบันทึกว่า โตโลโปติส่งคณะทูตมาถวายของแด่จักรพรรดิถังในปีคศ 638 ซึ่งถือเป็นหลักฐานร่วมสมัยที่ชัดเจนที่สุดว่า ทวารวดีมีความสัมพันธ์กับโลกภายนอก บทที่ 5 เมืองในเครือข่าย เมื่อทวารวดีไม่ใช่เมืองเดียว นักโบราณคดีไทยพบว่า ร่องรอยของวัฒนธรรมทวารวดี ไม่ได้มีเพียงที่นครปฐมเท่านั้น แต่กระจายไปทั่วภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือตอนล่าง ที่ศรีเทพ จังหวัดเพชรบุรี พบเมืองโบราณขนาดใหญ่ มีคูน้ำคันดิน3ชั้น ภายในมีโบราณสถานแบบทวารวดีจำนวนมาก รวมทั้งจารึกและพระพุทธรูปที่มีลักษณะเดียวกันที่นครปฐม ในลพบุรี หรือชื่อโบราณว่าละโว พบเจดีย์และพระพุทธรูปศิลปะทวารวดีแบบผสมขอม ซึ่งแสดงให้เห็นว่า หลังศตวรรษที่ 16 ทวารวดีเริ่มอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมจากเมืองพระนคร ที่สุพรรณบุรี อู่ทอง และราชบุรี ยังพบพระพิมพ์ พระเครื่อง และธรรมจักรหิน บ่งบอกถึงการแพร่ขยายของพระพุทธศาสนาในรูปแบบเมืองรัฐ ซึ่งแต่ละเมืองมีอิสระ แต่ยึดโยงกันด้วยความเชื่อเดียวกัน ทวารวดีจึงอาจไม่ใช่อาณาจักรเดียว แต่คือสมาพันธรัฐเมืองที่มีศาสนาเป็นศูนย์กลางทางอุดมการณ์ บทที่ 7 พุทธศาสนา เส้นเลือดใหญ่ของอารยธรรม ศิลาจารึกและพระพุทธรูปสมัยทวารวดี บ่งบอกอย่างชัดเจนว่า พุทธศาสนาในยุคนั้นเป็นเถรวาทที่รับมาจากศรีลังกาและอินเดียใต้ พระพุทธรูปปางแสดงธรรม พระพิมพ์ธรรมจักร และอาคารสถูปขนาดเล็กที่ใช้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุล้วนเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาแบบรากฐาน นักวิชาการบางคนเสนอว่า ระบบการปกครองของทวารวดีอาจเป็นธรรมาธิปไตย คือให้ศาสนาเป็นหลักในการปกครองบ้านเมือง ซึ่งแนวคิดนี้เองที่อาจส่งต่อมายังอาณาจักรสุโขทัยในเวลาต่อมา เมื่อพระมหาธรรมราชาลิไทย ประกาศให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลวง บทที่ 8 ทวารวดีในความทรงจำของแผ่นดิน วันนี้เมื่อเรายืนมองเจดีย์ทรงโอคว่ำกลางนครปฐม หรือเดินตามคูเมืองศรีเทพที่เพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เราไม่ได้กำลังมองเพียงกองอิฐเก่า แต่กำลังมองประตูแห่งอารยธรรม ที่เปิดสู่โลกเมื่อพันปีก่อน ทวารวดี คือดินแดนที่เชื่อมโยงคนในลุ่มเจ้าพระยากับโลกภายนอก คือสะพานที่นำศาสนา ศิลปะ และการปกครองมาสู่สยาม คือคำตอบของคำถามที่ว่า ก่อนสุโขทัย ก่อนอยุธยา แผ่นดินนี้เป็นของใคร บทสรุป ทวารวดีหมายถึงเมืองแห่งประตู แต่ในอีกความหมายหนึ่ง มันคือประตูของความเข้าใจ เมื่อเราศึกษาทวารวดี เรากำลังเปิดประตูเข้าสู่ยุคที่สยาม เริ่มเรียนรู้ที่จะเป็นอารยธรรม เริ่มรู้จักศาสนา การค้า และความเป็นระเบียบของรัฐ แม้อาณาจักรนี้จะไม่มีพงศาวดาร ไม่มีชื่อกษัตริย์ ไม่มีสงครามยิ่งใหญ่ แต่มันคืออาณาจักรที่เปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์สยามตลอดกาล บนผืนดินที่เราเหยียบอยู่ทุกวันนี้ อาจมีร่องรอยของเมืองเก่า ที่ฝังอยู่ลึกกว่าที่ตาเห็น และทุกครั้งที่ลมพัดผ่านยอดเจดีย์โบราณ มันอาจกำลังบอกเราว่า ความรุ่งเรืองของสยาม เริ่มต้นจากเมืองที่ไม่มีใครจำชื่อได้ ทวารวดี